สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะคะ ส่วนช่องยุ้ยพระบ้านก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิล อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะพระนะมีทั้งหมดสามแถวนะคะ เป็นราคาเบาๆทั้งนั้นเลยนะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ เดี๋ยวแถวแรกนะคะ หนูจะแจ้งราคานะ อ่ะเรามากันที่รายการแรกนะคะ เป็นเหรียญนะหลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแล้วนะคะ เลี่ยมแล้วเรียบร้อยนะ
ตั้งเขา เปลี่ยนรูปเงา ไม่ยอมหยุดนิ่ง ใจของคน ไว้แต่ทุกสิ่ง เปรียบลอยเมฆผูกพันเพียง
รายการแรกเอาสี่ร้อยนะคะ พี่ๆนะ
คำบางฟ้า ไม่กล้าเมา แต่คืนนี้เราไม่เมาไม่ได้ เพราะความรัก
ช่วงบ่ายวันนี้เดี๋ยวหนูมีราคาพระหลักร้อยนะคะ อ่า
จะตัดได้ลง
พระสมเด็จวันนี้นะคะ แถวแรกนะห้าร้อยทุกรายการนะคะพี่นะ ใครชอบนะคะ ถูกใจรายการไหนนะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห เม็ดแรก ทั่วองค์นะคะนี่
ให้ไว้ พัดไปตามกระแสลม ในราตรีที่คืนคม ตัวสายลมเพียงลำพัง
องค์แรกหนึ่งร้อยเอ้ยห้าร้อยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะ ห้าร้อยทุกองค์นะคะสำหรับแถวบนนะคะ พระสมเด็จนะ องค์ที่สองนะคะ ใครรับองค์ไหนแจ้งมาด้วยนะคะ พี่นะ องค์ที่สองนะคะ เม็ดแรกนะคะ เต็มองค์เลยนะ มวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ที่สามนะคะ พี่นะ องค์ที่สาม
ยแต่ฝันถึงวันที่ดอกไผ่บาน
รายการถัดมานะคะ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะเอาสี่ร้อยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะ ราคานี้พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะ ค่า อี เอ็ม เอส สี่สิบบาทนะคะ แจ้งไว้เลยนะ หนูไม่ได้บวกเพิ่มนะ คิดไปในนี้แล้วนะคะ แถมให้ลูกค้าไปนะคะ สี่สิบบาทนะ ค่ากล่องอะไรไม่รวมนะ
ราตรีที่เปราะบาง หยาดน้ำค้างตอนน้ำตา ดอกไผ่บาน
รายการถัดมานะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุน โอ้โห สวยนะคะ องค์นี้เอาห้าร้อยนะคะ หลวงปู่หมุนนะ
จะคอยเข้าข้าง ความอ่อนแอ จะต้องแพ้พ่ายดอกไผ่งามเบิกบานในใจ ยังเฝ้าเก็บไว้ เพื่อใครคนนั้น นานเท่าใด คงไม่สำคัญ จะคอยเติมฝันถึงวันที่ดอกไผ่บาน นานเท่าใด คงไม่สำคัญ จะคอยเติมฝัน
รายการถัดมานะคะ พระหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม หนูเอาสี่ร้อยนะคะ สำหรับรายการนี้นะ เลี่ยมให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะพี่นะ นี่พระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
เนสกาแฟเบลนด์บรู อร่อยทำถึง ใส่ใจเหรอ ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึง คนดื่มเบลนด์บรูเขารู้กัน
มาหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้สอบถามราคากันเข้ามานะคะ สี่ชายนะคะพี่นะ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะคะ
มีเธอเสมอ อยู่เคียงใจ รับรู้รับฟังที่เป็นไป ยามมีปัญหา ยังอุ่นใจ ช่วยกันไขช่วยเป็น เช่นกำลัง ทำหนักให้เบา ยังมีรอยยิ้ม แต่ใจมอง เหมือนดังของสำคัญ ต้องพรากไป ในใจมันท้า สั่งดึงไว้ เพราะจุดหมายที่ไป ด้วยจำเป็น เกินใจ
รายการถัดมาแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะ แพะหลวงพ่ออ่ำนะ
ยามที่เธอ
มีรอยจานด้วยนะคะ ทั่วองค์เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะพี่นะ
ใจก็หายตามไป สิ่งเลือนลายเป็นเพื่อนเก่า
แพะหลวงพ่ออ่ำตัวนี้หนูเอาหนึ่งพันนะคะ
แทนโดย
ต้องแจ้งราคานะ หลวงพ่อเงินไม่ได้แจ้งนะคะ อันนี้หลวงปู่โตะนะคะ หลวงปู่โตะนะ ล็อกเก็ตหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะ จำราคาไม่ได้เหมือนกัน ใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคะ พร้อมกล่องนะ ราคาหลักร้อยนะ ต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะคะ หลักร้อยนะ แต่หนูจำราคาไม่ได้ เจ็ดแปดเก้าร้อยอะไรประมาณนี้นะ
ไว้อย่าให้ รอ
ถัดมานะคะ เป็นเพชรลีกนะคะ วัดใต้นะ
ทอแสงออก จะร้อนน้ำเย็นห่วงเธอ รักษาตัว ในใจวิววิวไม่เคยเป็น ทั้งที่เห็นผู้คน ก็มากพอ
ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ โอ้โห อันนี้สวยนะคะนี่
คลอคลอ แล้วยังขอร้องเธอ ไม่
เนื้อผงคุกลักปิดทองเช่นเดียวกันนะคะ ลงรักด้วยนะ
ทัดทา
ปิดทอง
เคยแน่นอน ปากไม่ยอมล้อกัน สิ่งเหล่านั้น ผูกพันมัดใจ จากกันไป
รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเนื่องนะคะ หลวงพ่อเนื่อง
เพราะเป็นห่วงเธอ
หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ
ทุกค่ำคืน ฝ่ากับความมืดไป กอดเธอ ไว้อย่าให้ร้าวรอนบอกตะวันที่ทอแสงอ่อน
ปีหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับรายการนี้ปีค่อนข้างลึกนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระนะหลวง พ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงนะ ปีศูนย์สามนะคะ เดี๋ยวรุ่นแรกปีศูนย์สามนะ นี่มีรอยจานทั่วองค์เลยนะคะ อุ้ยขอประทานอภัยนะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีฤาษีลิงดำนะคะ เป็นเข็มกลัดนะ ด้านหลังเป็นเข็มกลัดรูปดาวนะคะ ไว้กลัดเสื้อนะ นี่มาพร้อมนะคะ นอนกล่องแบบนี้เลยนะคะ ครั้งที่ห้า งานเป่ายันเกาะเพชรครั้งที่ห้านะคะ เป็นเข็มกลัดนะคะ ที่ระลึกนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นสมเด็จนาค อ่า ขอประทานอภัยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็น พระอริยทรัพย์นะคะ เจ็ดนะ หลวงปู่สังวาลนะคะ สำหรับรายการนี้ไม่ใช่กรอบเงินนะคะ พี่ๆนะ ไม่ใช่เงินนะ
นานแล้วนานเท่าไร จดจำทุกคำสัญญา
นี่ด้านหลังเป็นเหมือนถุงขวัญถุงนะคะ ขวัญถุงนะ คู่นะคะ คู่ นี่ก็คิดราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะคะพี่นะ นี่ อี พี นี้มีพระสมเด็จสวยๆอยู่สององค์นะคะ ข้างบนก็สวยนะ แต่ว่าคนละรายการนะคะ คนละรายการ อ่ะ ส่วนราคาพี่ทักเข้ามานะคะ มีสององค์นะ
พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน
ผิวแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ นี่หน้ากลมนะคะ กลมเป็นเม็ดถั่วเขียวและพระเกศาชิดขอบซุ้มนะคะ
ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง
รายการถัดมาองค์ที่สองนะคะ นี่เป็นองค์ที่สองนะ นี่ลักษณะคล้ายพิมพ์เจดีย์นะคะ
ฉันไหน
แต่ไม่ใช่นะ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่
มา ลมเจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ
รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นาคปรกนะ เจ็ดชั้นนะคะ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์นะ ราชมานิต วัดเทพศิรินทร์นะคะพี่
สายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
อ่า อันนี้เจ็ดชั้นนะคะ อกตลอดนะคะ อกตลอด อื้อหือ พระสวยนะ อ่ะ ด้านหลังตีทึบนะคะ เลี่ยมกรอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตีทึบนะ ใครสนใจนะคะ ทักทายนะ ราคาเบาๆนะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ขอประทานอภัยนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาวัดนะคะ
มันเร็วเกินไปไหม
หลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ วันนี้มีสององค์นะคะ
กันไว้ว่าจะไม่ทิ้งกัน
โอ้โห ดู นี่องค์ที่หนึ่งนะคะ มีสององค์นะ ราคาเบาๆนะคะ
อยาก
สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อ เป็น เป็นผิวทองแดงนะคะ ไม่ใช่ อะ ทองเหลืองนะคะ
ไม่ได้
<coughs> ไม่ใช่นวะนะคะ
ใจฉันแทบขาดอยู่แล้วเธอรู้ไหม
อือหือ สวยทั้งสององค์นะ บอกก่อนนะคะ สวยทั้งสององค์นะ
มาทำไม
อ่ารายการสุดท้ายนะคะ ไม่ทราบที่เลยนะคะ หนูไม่ทราบนะ ราคาเบาๆเช่นเดียวกันนะคะ หลักร้อยนะ ก็จะเป็นพระปิดตาที่ไหนสักที่นะคะ นี่หนูไม่แน่ใจเลยนะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ เลี่ยมกรอบนะ เอาจริงกรอบแบบนี้ก็หลายร้อยแล้วนะคะพี่นะ นี่หนูคิดหลักร้อยนะ ราคาเบาๆ อ่ะ เดี๋ยวบ่ายเจอกันอีกนะคะ สำหรับพระหลักร้อยนะ เดี๋ยวหนูจะเอามาไลฟ์นะคะ ช่องทางการติดต่อยุ้ยพระบ้านก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ไอ ดี วาย ยู ไอ วาย ดับเบิลยู อี หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ยุ้ยพระบ้านก็พระบ้านทั่วทิศก็ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกัน ฝากกดติดตาม ชอบรายการไหนก็โทรเข้ามาสอบถามรายการได้นะคะ บางทีหนูจำราคาพระไม่ได้นะ ต้องขอบพระคุณทุกๆการติดตามและการกดไลค์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ